สวัสดีครับ วันนี้มาดู Yamaha Xmax นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่งเต็มๆนะครับ แต่งทุกจุดเลยแท้นะครับ ที่เห็นเนี่ย อ่า เป็นปั๊ม Brembo นะครับ สี่ pot ซิ่งนะครับผม พร้อมขาจับนะครับ สายถักเอิร์นแท้นะครับ สี่ pot แท้นะครับ ปั๊มแท้นะครับ ปั๊มบน Brembo อิตาลีนะครับ เบอร์ สิบเก้า ขวาเบอร์ สิบหก นะครับผม แท้ทั้งคู่นะครับ อ่ารถสวยๆเลย เบาะปาดนะครับ ท่อ Akrapovic แท้นะครับผมคอไทเท ปั๊มหลังนะครับ ด้วง แท้พร้อมสายเอิร์นตรงรุ่นนะครับ ลายน็อตเลดนะครับผมทั้งคันเลย โช้ค Öhlins แท้ ประมาณนี้นะครับ ยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนมาดอกเต็มๆ ข้างเดิม อ่ะไม่ข้างไม่เดิมครับ ไล่ทำชามมาอย่างเดียวนะครับ เครื่องเดิม ปั๊มแท้ ไม่คันนี้แค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ได้การสะบัด Öhlins แต่เป็นของเทียบนะครับ แจ้งไว้ก่อน ฟังเสียงเครื่อง ประมาณนี้ ใครสนใจติดต่อได้ สวัสดีครับ